เราจะไปทริปกันเป็นทริปเก็บตกนะครับร้อยยี่สิบแปดสิบพี่ทริปนี้ร้อยยี่สิบจริงไหม
ร้อยยี่สิบนะร้อยยี่สิบ
โอ้ my god กูล้างรถทำไมครับเนี่ย โอ้ยเฮียโอ้โหเรียบร้อย
ขออนุญาตปรับตรงนั้นก่อน
ได้พี่ สวัสดีครับอยู่กับไปได้วันครับ วันนี้เราจะไปทริปกันอีกแล้วทริปถี่เหลือเกินช่วงนี้ทริปนี้จะเป็นทริปเก็บตกนะครับ แต่เหมือนจะไม่ค่อยเก็บตกเท่าไหร่นะลองหันไปดูข้างหลังดิ
All fucking night.
เก็บตกจริงไหมวะคือเราจะไปกันที่นครนายกเหมือนเดิมนะครับถามว่าทำไมถึงไปนครนายกนะครับก็คือคือผมคุยกับเพื่อนตอนแรกไว้ว่าจะไปหาถ่ายรูปเล่นแบบคือมันมีตากล้องอยู่ที่นครนายกอะเออก็ลองไปชวนในกลุ่มว่าจะมีใครไปไหมเผื่อมีใครแบบอยากจะไปด้วยอะไรอย่างงี้ไงผลปรากฏว่าลงกันประมาณยี่สิบหกคนนะครับเยอะจ้าก็น่าจะประทับใจจากทริปแรกด้วยแหละมั้งเพราะว่าแบบมันชิบหายเลยนะครับทริปแรกของเราที่จัดหน้าเดิมๆทั้งนั้นแล้วก็มีหน้าใหม่อยู่นะครับหน้าใหม่ก็จะเป็นพวก แซด เก้ากับดูคาติอะไรอย่างงี้นะครับหน้าเดิมยังเราอ่ะ
ครับ กงยูครับ
อ๋อนี่คนนี้ยังคนนี้ยังไม่เคยไป
อ่าไม่
ร้อยยี่สิบแปดสิบพอพี่แล้วฝนตกอ่ะ
ร้อยหกสิบ
โอ้โหกาตายเลยพี่เขาชิวไปไหนวะเสื้อกันหนาวล่องหนผ้าใบล่องหน
ก็เพราะมันร้อนเนี่ยแหละก็เลยแบบต้องระบายหาช่องระบายอากาศหน่อย
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเป็นทริคนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากร้อนไม่ต้องใส่แขนยาวไม่ต้องใส่รองเท้าผ้าใบ
ตั้งแต่เลย
แก้ผ้าเลยไหม
ระบาย
<laughs> อันนี้ก็ชิวๆนะครับ เพราะว่าไปไปบ่อยแล้ว อันนี้ด้วย แรมแอร์
ดักลมดักลมลำแอร์
แรมแอร์ก็ลงลงจากช่องนี้แล้วก็ไปออกส้นตีนนะครับ นั่นแหละครับนี่แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ โอ้โหเขาได้ทำการใส่ขาสั้นแขนสั้นอีกแล้วนะครับ เหมือนชีวิตเขาแบบไม่กลัวร้อนเลยนะครับ <laughs> ผมไม่กล้าใส่แล้วมันมันมันแบบว่ามันอาจจะทำให้ผมตัวเปลี่ยนสีได้นะครับคานเล็กก็มีเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ ก็แบบว่าไปอยู่โซนหลังเหมือนเดิม ส่วนใครที่อยากจะวิ่งเร็วก็แนะนำให้ไปโซนหน้าเลยนะครับทริปนี้เราจะวิ่งยืนพื้นอยู่ที่ร้อยยี่สิบนะครับ ไม่เชื่อดูหน้าแต่ละคนก็น่าจะรู้นะครับ ว่าร้อยยี่สิบจริงไหมตอนนี้ก็เดี๋ยวรอประมาณ ห้าหก คันนะครับเลยห้าหกคันนี่แบบเป็นแก๊งตัวพันหมดเลยนะครับ น่าจะมี แอล แปด มี ซี บี อาร์ พัน มี แซด เอ็กซ์ สิบ โอ้โหเต็มไปหมดเลย คือตัวพันล้วนๆอ่ะไม่รู้ว่าจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกัน คลิปนี้ร้อยยี่สิบจริงไหม
ร้อยยี่สิบนะร้อยยี่สิบ
อ๋อร้อยยี่สิบใช่ไหม เนี่ยนะขณะผมยังไม่รู้จักพี่แกแบบสนิทนะครับเขาก็บอกว่าร้อยยี่สิบนะครับเป็นไงจะไปกันแล้วแม่งยังแดกเลย เสร็จยัง เสร็จยังวะไอ้ขี้เจ็บวะ เนี่ยมันจะเสร็จละ
อะไรเนี่ยเรานะให้เขาไปก่อนเนี่ยจากกาจะแบบดันกับตัวพันเหรอ
ไม่เอา
ไปละ ยี่สิบลำได้ตรงนี้ ดูดูละ เสียงดูกติคาแห้ง แต่วันนี้รถเยอะมากเลยเพราะว่าเหมือนจะเป็นวันเสาร์ด้วยมั้งไม่ใช่วันอาทิตย์ ถ้าวันอาทิตย์ก็จะอีกแบบหนึ่ง รถก็อาจจะไม่ค่อยติด แต่ไปวันเสาร์มันดีเพราะว่าแบบ คือคนมันไม่เยอะเวลาไปน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราไปน้ำตกแบบวันอาทิตย์มันไม่ค่อยไหววะมันคนเยอะไปหน่อย เออเราจะไปถ่ายรูปรถผมยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย ฝนมันตกเมื่อวานอ่ะแล้วผมไม่ขี่ลุยฝนมาโอ้ รูปต้องออกมาไม่สวยแน่เลยวะ โอ้ยอากาศวันนี้แบบร้อนแล้วก็อบอ้าวมากเลยอะเหมือนเหมือนแบบฝนมันจะไม่ตกสักทีอะ แล้วบวกกับแดดอีกโหเป็นอะไรที่แบบอบอ้าวคูณสอง อันนี้พันหมดเลยป่ะเนี่ยไม่น่าใช่พันหมดน่าจะมีเก้าร้อยด้วย โอ้ยมาแล้ว แก๊ง จี เอส เขาก็น่าจะไปนครนายกเหมือนกันแน่ๆเลย ดูทรงละ โอ้โหเจ๊ เฮ้ยพาลูกมาด้วยโอ้โหเฟี้ยวจะ ยานแม่ของจริง เฮ้ยได้ได้ยี่ห้าป่ะ ขึ้นมาอยู่หัวแล้วป่ะ เอาว่ะเพื่อนกู เข้านครนายกแล้ว โอ้ย ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่า เหมือนผมต้องเติมน้ำมันอีกแล้วน้ำมันเหมือนจะหมดแล้ว ความรู้สึกนะแต่ยังไม่ได้บอกนะว่าน้ำมันหมด ทำไมตรงนี้ฟ้ามันแลครึมๆยังเลยอ่ะถ้าฝนตกนี่แย่เลยนะอย่าตกเลยอย่าตกเลยอย่าตกเลยสาธุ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  ตกนี่แย่จริงแบบน่าจะเปียกน่าจะแบบชุ่มฉ่ำ หลังเลอะเทอะไปหมด คลิปนี้มันจะเดือดกว่าที่พี่แล้วหรือเปล่าวะ ก็อาจจะ เจเคเปิดครูซ ก็อาจจะขี่เร็วๆหน่อยนะแต่ก็ถ้ามันโล่งจริงผมก็ขี่แหละแต่แต่ถ้าแบบ มันไม่โล่งแล้วมันเกิดอันตรายผมก็ไม่กล้าขี่หรอก เอาง่ายผมจะดูถนนก่อนเวลาผมจะซัดเร็วๆอะแต่ก็ซัดได้ไม่นานหรอกซัดได้แค่ประมาณสิบสิบวิอ่ะแล้วก็พอแล้ว <laughs> ยอมใจมึงจริงเลยเซตไอยี่ห้าเนี่ย ไล่กวดตัวพันแบบสุดๆ อยู่ๆก็ไปทางนี้เฉย แล้วคนอื่นเขาจะรู้ไหมนะ อาจจะรู้เลยมั้ง เพราะทางนี้ไม่เคยไปเลยว่ะปกติจะตรงไปแล้วน่ะ ไม่ตรงไปเหรอพี่ เหรอ มีด่าน
มีด่านตรงนี้
เอาเหรอ แล้วเราไปยังไงอะ
เดี๋ยวให้พี่นำไปได้ไปอีกทางหนึ่ง
ผมเริ่มงงกันหมดแล้วสับสนหมดแล้วหมอพี่ก็บอกว่ามีด่านเขาก็เลยไม่อยากไปกันเอ้ยแต่เขารู้ได้ไงวะในเมื่อเขาขับรถอยู่ ฮะสุดยอดไปเลย เขารู้ได้ยังไงว่ามีด่าน ถ้ามีด่านมันก็ต้องเข้าเมืองปะหรือว่าเราจะไปทางอื่นดีวะ โอ้ ด่านจริงด้วยไอ้เหี้ย จะปรับหมดแล้ววะ อ่าเข้าก็เข้าวะ ผมน่าจะโดนกระจกวะ <laughs> โล เพิ่งโดนกระจกอีกแล้ว
แบบตอนมานี่แบบ ดีนะยังแบบ
เออดีนะเนี่ยไอ้กระจกอะรอดตายโอ้คันนี้ไม่โดนอะไรหรอก
มันเอาไปไง
อ๋อ ดีนะผมติดทะเบียนมัน ขอ sorry ไอ้ตูนสวยแล้วมึง สวยแล้วมึงตูน เฮ้ยคันนี้ถูกต้องเรียบร้อย เรียบร้อย
ไปแอบกับเขา
อันนี้ส่งตลอถูกกฎหมายจัด
ครับมันมันจะหลุดไม่ใช่อะไรครับมันจะหลุดระหว่างทาง
ใช่ติดเลยความพยายามจะติดไหมอ่ะ ความพยายามจะติด
เออสมใจเลยว่ะฝนไม่ตกก็โดนด่านะมีอยู่สองอันอ่ะ
จะมี part สามไหมเนี่ย
เดี๋ยว part สามก็ไปโรงพักเลยนะอันนี้อยู่ด่านนะ part สามไปโรงพักเลย นะตรงนู้นไม่ติดทะเบียนนะครับก็น่าจะโดน เกม เอ้ามาพอดีเลย
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ชะลออะไรด้วยนะไอ้สัตว์เข้ามาเลย
ขออนุญาตปรับตรงนั้นก่อน อ่ะคัดมาเลยมีใครไม่มีใบขับขี่มั่ง
พี่พี่ต้นบอกเลยพี่
เออ อันนี้ให้เขาช่วยเรียกแล้ว
สรุปรอดไม่รอดเราอะ เหมือนจะรอดนะ
ไอ้นี่เกี่ยวด้วยไหมเนี่ย
ม่วงไม่เกี่ยวครับ <laughs> ผมมีครับ ตรงนี้ก็โดนปรับไปเพราะว่าไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเออส่วนตรงนี้ก็แยกพวกมา กระจกยังพอแบบไอ้นี่ได้อยู่อ๋อมีกลุ่มหนึ่งด้วย <laughs> โอ้โหเรียบร้อย อ๋อ สลามไปไหนอะอ๋อมานี่ เกมมันหมดตายแล้ว <laughs> โอ้โหทะเบียนไม่มีสักคันหวานเจี๊ยบ <laughs> เซ็ตผมมึงโดนใบสั่งเรียบร้อยตรงนี้น่าจะโดนต่ออีก แก๊งผมเคลียร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเคลียร์แก๊งนึงต่อ <laughs> เฮ้ยไรเดอร์ก็โดน ผมไม่โดนปล่อยละ แก๊งนี้น่าจะโดนแหละเพราะว่าเห็นกดใบสั่งกันแบบ <laughs> กดใบสั่งกันยับเลย เราไปคนละกลุ่มไหมเนี่ยเราไปเซเว่นก่อน โอ้โห โอ้ เก้าห้าสามร้อยครับ พร้อมกลับบ้านเติมยาวเลย ขามาเติมไปสองร้อย ขากลับก็เนี่ยเดี๋ยวเติมไปก็คือห้าร้อยแหละไปกลับ โอเคครับตอนนี้พักรวมจุดรวมพลที่สองนะครับก็เช็คอินกับกลุ่มปราจีนบุรีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปน้ำตกกันต่อนะครับก็หวังว่าจะได้ไปน้ำตกที่ดีกว่าคราวนั้นนะครับ <laughs> เพราะว่าคราวนั้นไปว่าคนเยอะจัด
แค่ของก็เต็มแล้ว
<laughs> เอ้ยมึงมีเงินสดปะ
เงินสดเหรอ
ขอยืมสักร้อยนึงไปเซเว่นหน่อย
กูมีแบงค์พันได้ปะ
ได้ได้ได้
เราไปทอน
โถ่เอ้ยกูต้องคุยกับพนักงานเซเว่นไงวะนะ
เจ็บปังในเงินต้องแน่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โหกินยางนิ่งเลยอะ พุดพุดเลย ฮ่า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  ถึงแล้วครับเขื่อนขุนด่านเมื่อกี้ก็มันหยุดอัดไปตอนไหนก็ไม่รู้นะ ไอ้เหี้ยเซ็งเลย อืม ผมดูแล้วจากสภาพอากาศตกแน่นอนทรงนี้ โอ้ไปน้ำตกดีกว่าเว้ย โอ้โหตูดตูดไม่ตูดไม่ อันนี้เราเคยมานะนานแล้วเป็นปีแล้วผมว่ามันเป็นที่ที่ดีดีอ่ะเพราะว่าแบบมันจอดรถใกล้แล้วแบบ เดินไปปุ๊บถึงน้ำตกเลยอะแล้วเราก็ยังมองเห็นรถด้วย ถ้าไปตรงอื่นเนี่ยคือแบบมองไม่เห็นเลย กลัวแบบว่าเขามาลักอะไรอ่ะแบบผ้าอะไรเต็มอย่างพี่คนเนี้ยก็นั่นแหละอาจจะมีสิทธิ์โดน นี่ตรงนี้เลย เนี่ยชิวผมบอกแล้วเนี่ยใครมอไซค์มามาตรงเนี้ยดีสุด ต้องเช็คหินเช็คอะไรดีๆนะเวลามาจอด เนี่ยชิว ชิวเยอะ โอ้ยโอเคครับตอนนี้เราก็ถึงที่ชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมนั่นแหละก็ถึงน้ำตกแล้วครับอะไรแก่งเทียมวะเออน่าจะแก่งเทียมสามหนุ่มมั้งเออ ดีอยู่เนาะดีกว่าที่เดิมมะ
ก็เคยมาครั้งแรกไงที่มากับมึงอะ
มันดีเลยเพราะว่าแบบรถเราจอดตรงนี้เลยเว้ยเนี่ย เราสามารถดูรถได้เลยเออแล้วของกินก็มีด้วยมี
พร้อมแล้วก็ที่จอดรถพร้อมแล้วก็มีเบาะไม่เหมือนรอบที่แล้วยี่นั่งอยู่หลังแข็ง
เออ เอออันนี้คือนอนหลับได้เลยอันนั้นต้องปูเสื่อนอนนะไม่ไหววะน้ำเป็นไงเย็นปะ นี่น้ำตกก็ไม่แย่แล้วเนี่ย ยังมีน้ำอยู่ ฝนตกก็น่าจะน้ำแรงกว่านี้นะเออถือว่าสงบดีนะวันนี้เพราะว่าวันเป็นวันเสาร์ด้วยวันอาทิตย์นี้น่าจะคนแบบคนเยอะจัดเลยตอนนี้ข้าวผมน่าจะมาส่งละสั่งข้าวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาหาเล่นน้ำแล้วกันบอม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 เย้เก้ไข่เจียวก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยไม่ไม่รู้จะกินอะไรคือแบบไข่เจียวนอนหนึ่งแล้วตอนนี้ดีนะผมไม่โดนใบสั่งนะถ้าผมโดนใบสั่งผมไม่รู้ว่าจะมีเงินแบบ
ไม่โดน
เหลือไหมนะ เพราะว่าน่าจะโดนหลายคดีอยู่โอ้ my god ฝนกำลังมาวะเอาไงดีวะค่าออกไปแล้วอะแล้วฝนมันตกอะมันจะไม่มีที่พักมันมันจะไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าปั๊มมันอยู่ค่อนข้างที่จะไกลประมาณสิบโลแล้วถ้ามันตกแล้วเราจะ
ไกลพอสมควร ไม่มีที่พักเลย
เออเราจะไม่มีที่พัก
ไม่มีที่ให้นั่งแบบหลบฝนน่ะ
ใช่อันนี้มันยังแบบยังพอมีอยู่อะเอาละครับดูกติเตรียมพร้อมรับมือโดนน้ำไม่ได้วะ ลมแรงจัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว โอ้ย บายบายบาย
คำถาม พวกเราเอาอะไรกันดี
ไม่รอฝนหยุดนะ อันนี้เปียกเปียกแล้วเขาเขามั่นใจว่าเขาเปียกแน่นอนเอ้ยถ้าเรานั่งอยู่แล้วแบบหลังคาแม่งปลิวขึ้นมาทำไงวะ โอเคก็เดี๋ยวขึ้นไปบนเขื่อนอีกสักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับเมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปนะครับดีนะที่มันไม่ตกแรงอะตอนแรกคิดว่าแบบเป็นพายุเลยอะเออแต่ดีไม่แม่งไม่ตกดีแล้วเป็นสิ่งที่ดีมาก ไป ดีนะที่ฝนมันตกไม่แรงเนี่ยถ้าตกแรงนี่ชิบหายนะ ดีมากๆอย่าตกแรงเลย ขี้เกียจกลับบ้านแบบเปียกๆเละๆเข้าใจไหมอย่ากลับแบบว่าชิวๆเอ้ยแต่ผมผมว่าบรรยากาศตอนนี้ดีแล้วเพราะว่าฝนตกปุ๊บมัน อากาศมันเย็นอะ ตอนขากลับอะแต่ไม่รู้ว่าแถวโซนผมปทุมมันจะตกไหมนะถ้าตกก็อีกเรื่องนึงละ โอ้น้ำน้ำน้ำเออขึ้นเขาก็ต้องระวังน้ำหน่อยนะทุกคน ถ้ามีคนถามผมว่าผมไม่เบื่อมั่งเรามาแต่นครนายก ถามเอาจริงมันก็เบื่อแหละแต่แบบ มันก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วผมว่านครนายกมันเป็นอะไรที่แบบโอเคสุดแล้วนะแบบมีน้ำตกมีอะไรให้เที่ยวอยู่อะ มันมันก็ไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นอะมันเบื่อตรงที่ว่ามันอาจจะมาที่เดิมๆซ้ำแต่ที่เดิมก็คือมันก็ดีอะ <laughs> มันมืดอีกแล้วเนี่ย
เราไม่ควรอยู่ตรงนี้นาน
ใช่ อย่างยิ่งเลย และตอนนี้มีคนกำลังขี้อยู่สองคน <laughs> ก็ไม่ได้อยากจะเร่งเท่าไหร่
ขากลับผมว่าไม่รอดแน่เลย จากทรงที่มันแบบว่าเหมือนจะรอดอะจะรอดก็ไม่รอดสรุป โอ้อากาศเปลี่ยนเลยอะ พอฝนจะมาปุ๊บอากาศเย็นขึ้นมาทันทีเลย ตอนแรกแดดออกเลย จากนักท่องเที่ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้ว โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนครนายก part ที่สอง ผมเชื่อได้ว่าต้องมี part ที่สามแน่นอน เพราะว่าผมยังไม่ได้รูปเลยเนี่ย ผมกะจะมาถ่ายรูปผมก็ไม่ได้สักรูปเนี่ย เพราะว่าฝนมันตกด้วยตากล้องเลยไม่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็มันเป็นที่ที่แบบว่ามาซ้ำได้ตลอดอะไม่จำเป็นว่า มาปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องมาละคือมันมาได้ตลอดเลยเว้ยแบบอยากเที่ยวเล่นอะไรก็มาลงนครนายกก็ได้นะมันชิลดีอะเอาง่ายๆ แล้วก็หลายคนก็อยากจะมาอีก แน่นอนมีแน่นอน part สามแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกเพราะว่าผมอาจจะกลับบ้านไปที่ชลบุรีต่อพักใหญ่เลย ตอนนี้ผมปิดเทอมแล้ว น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ ผมจะไปออกคลิปไหนก็รอติดตามกันนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว bye